มาฟังข้อมูลทางด้านธุรกิจจากพี่กุ้งกวียศกันครับ
ก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆทางภาคตะวันออกนะครับ คือผมเองนี่น่าจะเป็นครั้งที่สองครับในอดีตผมเคยมาตอนสมัยอาจารย์ชาตรีนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี แต่ว่าหลายปีแล้วนะครับทีนี้วันนี้ต้องต้องต้องเรียนนี้ครับว่า เรื่องที่ผมกับคณะนะครับมาครั้งนี้ต้องบอกว่าเรามาพูดเรื่องที่สำคัญมากๆสองเรื่อง คือตอนนี้ต้องบอกครับว่าทุกท่านจะเห็นว่าปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องหนึ่ง วันนี้เราเห็นจากข้อมูลของหมอโบเลยใช่ไหมครับว่า สิ่งที่เราสูญเสียคนที่เรารัก จริงๆแล้วเราไม่ควรเสียเขาเลย เมื่อคืนครับเพื่อนเพื่อนลูกสาวผมก็เพิ่งเสียไปโรค เอ็น ซี ดี จริงๆผมต้องเรียนว่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเรามีความรู้สึกใช่ไหมครับว่าโรคเบาหวานความดันหัวใจหรือมะเร็ง มันคือเรื่องปกติ แต่จริงๆจากข้อมูลของของหมอโบเห็นไหมครับว่ามันไม่ปกติเพราะสมัยอดีตชาติไม่มีครับ สมัยก่อนสังเกตไหมครับมีแต่โรคโรคติดต่อ อาหิวาตกโรคโรคหาโรคอะไรที่เป็นโรคระบาด แต่วันนี้ครับสาเหตุการเสียชีวิตกลับไม่ได้เกี่ยวกับโรคระบาดแต่เกี่ยวกับโรคที่เราเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะฉะนั้น ทั้งโลกเลยนะครับพวกพี่เชื่อไหมว่าทำไม เราถึงต้องเสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้ แล้วทำไมไม่มีใครมารณรงค์เรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วต้นตอมันง่ายมาก มันมีวัคซีนที่จะทำให้ลูกๆหลานๆเราครับที่ยังไม่เป็นสามารถที่จะไม่เป็นได้หรือแม้กระทั่งอย่างน้องต่อพวกเราเห็นผลเลือดใช่ไหมครับ สามพัน กว่า สมัยก่อนผมคิดว่าผมอันดับหนึ่งนะครับตอนนั้นผมวัดไตรกลีเซอไรด์มาคือแปดร้อยห้าสิบ ปรากฏว่าน้องต่อ สามพันสามร้อย เท่าไหร่ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม ผมเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่าจริงๆมันเรื่องบุญเรื่องหนึ่งนะฮะ จริงๆถ้าเกิดน้องต่อไม่ได้เจอพี่วีเขาอาจจะไม่ได้ยินอยู่วันนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกทุกคนครับว่า เรื่องหนึ่งก็คือพี่เต๋าพี่เต๋าอายุเจ็ดสิบห้า ลองนึกภาพนะครับคนอายุเจ็ดสิบห้าโดยปกติก็ต้องใช้ยาไปตลอดชีวิตถูกไหมครับ ดังนั้นผมเชื่อมั่นครับวันนี้พี่ๆน้องๆนะครับชาวภาคตะวันออกนะครับชาวชลบุรีเนี่ยไม่มีใครสักคนเดียวอยากให้เบาหวานอยู่ในบ้านมะเร็งอยู่ในบ้านถูกต้องไหมครับ แล้วผมถามครับถ้าวันนี้เรามีวิธีหรือมีเครื่องมือจะทำให้เบาหวานความดันหัวใจมะเร็งออกไปจากชุมชนของเราถ้าได้แบบนี้ดีไหมครับ ดังนั้นผมเรียนเลยครับผมพูดเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ย จริงๆแล้วปัญหาสุขภาพไม่มีอยู่จริงครับแต่ปัญหาที่แท้จริงคือเราไม่มีความรู้ว่าจะมีสุขภาพดีตลอดอายุขัยอย่างไร ดังนั้นวันนี้นะครับผมจะบอกทุกคนครับล่าสุดทุกคนทราบข่าวไหมฮะจังหวัดระยองครับ เดี๋ยวกำลังจะสร้างศูนย์ wellness วันนี้บนโลกนะครับมีอยู่สองศูนย์เวลาที่เราเข้าไปดูแลสุขภาพ ฝั่งหนึ่งเรียกว่าโรงพยาบาลคือจ่ายยาจ่ายเคมีคีโม นั่นคือการรักษาปกติ กับอีกฝั่งหนึ่งเรียกว่า wellness คือการใช้สารอาหารแทนยา แล้วทำให้ร่างกายเราดึงหมอที่เก่งที่สุดกลับมา พี่พบคนมีใครทราบไหมครับว่าหมอที่เก่งที่สุดในโลกคือใคร อ่าถูกต้องครับขอเสียงตบมือให้พี่หน่อยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะพี่คือหมอที่เก่งที่สุดแต่ว่าเราโดนปิดสวิตช์หมอครับแล้วกุญแจหมอให้ออกมาไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการกินไม่ดีครับไม่ออกกำลังกายกังวลเครียดแล้วก็เป็นไงครับ พี เอ็ม สองจุดห้า มันทำให้กุญแจล็อกหมอของเราเนี่ยไม่สามารถออกมาได้แต่วันนี้ครับองค์ความรู้ที่คุณหมอโบให้กับพวกเราท่านทราบไหมครับวันนี้เขาไข หมอหมอกฤษดาออกมาไขหมอกุ้งออกมาหมอแป๋วออกมาจนสุดท้ายเราออฟยากันหมดเลยครับขอเสียงตบมือให้หมอโบด้วยครับ ทีนี้ผมจะเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับปัญหาหนึ่งเรื่องสุขภาพแต่ผมมั่นใจนะครับว่ามันมีปัญหาหนึ่งที่หนักมากๆอีกปัญหาหนึ่งที่ใหญ่กว่าปัญหาสุขภาพมีใครทราบไหมครับว่าปัญหาอะไรครับ เขาเรียกว่าถุงเงินตีบตันครับ แล้วก็ดอกเบี้ยทับเส้นประสาทอยู่ตอนนี้ต้องบอกทุกคนครับวันนี้ทุกท่านจะเห็นว่าข่าวสงคราม เรามีการเมืองที่ไม่แน่นอนถูกไหมครับเงินเฟ้อดอกเบี้ยแพงเศรษฐกิจในยุโรปพังทลายหลายๆประเทศทั่วโลกจริงๆแล้วต้องบอกทุกคนครับวันนี้ท่านเคยเป็นเคยคิดไหมครับว่ารุ่นเรานะ เราอาจจะมีอาชีพเราอาจจะมีธุรกิจให้ลูกแต่สมัยรุ่นลูกอะครับเคยคิดไหมครับว่าเขาจะทำธุรกิจอะไร วันนี้ผมมีข้อมูลนะครับที่จะบอกทุกคนว่า ช่วงนี้ ตะวันออกโดยเฉพาะพัทยาระยองแล้วก็ท่าภาคตะวันออกเนี่ยกำลังจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น ทุกท่านที่อยู่วันนี้ท่านจะได้รับข้อมูลที่ใหม่ที่สุดเพราะผมเพิ่งมาครั้งแรกของภาคตะวันออก ผมจะนำพาเศรษฐกิจที่มีมูลค่ามหาศาลครับทุกท่านสามารถที่จะเอาความรู้เหล่านี้ ไปสร้างธุรกิจให้กับทุกท่านเราสามารถดึงเงินจากต่างประเทศวันนี้พัทยาเราเป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมครับ ท่านสังเกตไหมครับปัจจุบันการท่องเที่ยวมีสองแบบเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเพราะเป็นครัวโลกอาหารเราอร่อยครับแต่ท่านเคยทราบไหมครับว่าวันนี้หลายหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ย เข้ามาเพื่ออะไรครับเข้ามาเพื่อรักษาตัว เขามาเพื่อพาคุณพ่อคุณแม่มาตัดขาที่บำรุงราษฎร์เขามาเพื่อที่จะดูแลสุขภาพเพราะประเทศไทยเป็น medical hub ทุกท่านเคยยินเรื่องนี้ไหมครับแต่นั่นคือฟากเดียวแต่วันนี้ครับทั่วโลกหรือ global เขาเข้าใจคำว่าศาสตร์ wellness ทุกคนต้องการกุญแจดอกนะครับ ดอกที่จะไขหมอที่เก่งที่สุดของแต่ละคนออกมา แล้วพวกพี่ๆทุกคนนึกภาพนะถ้าวันนี้ทุกท่านมีกุญแจดอกนี้ครับแล้วต่างชาติมาที่พัทยาสามารถเอากุญแจดอกนี้แล้วไปไขทำให้เขากลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงมีผลเลือดที่ดีแบบน้องต่อหรือพี่แป๋วที่อายุเจ็ดสิบห้าจริงๆผมเรียนนี้นะครับผมอยู่วงการนี้มาสิบประมาณปีสิบสี่แล้ว ผมช่วยคนมาเป็นแสนปีนี้น่าจะเป็นหลักล้านคนแล้วที่สามารถไขกุญแจแล้วก็ออฟยาแล้วทุกคนนะครับดีไม่ดีเขาไม่มีกฎหมายถ้ามันมีกฎหมายออกมานี่ผมแย่เลยคือกฎหมายโกงอายุครับ ทุกวันนี้นะครับจะบอกว่าผมเองอายุห้าสิบสามแต่อายุเซลล์ผมเหลือสามสิบห้า พี่แป๋วหรือน้องต่อเองทุกคนที่รู้กุญแจดอกนี้ทุกคนสามารถย้อนวัยได้ทุกท่านทราบใช่ไหมครับในนิตยสารไทม์บอกชัดเจนว่าอายุขัยของมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งร้อยสี่สิบสองปี แต่วันนี้ทำไมครับบางคนสามสิบไปแล้วห้าสิบ เจ็ดสิบหรือหลายๆคนนอนติดเตียงสิบปีแล้วก็จากโลกนี้ไป ผมเรียนนี้นะครับผมเป็นวิศวะผมไม่ได้เรียนหมอเลยนะครับแต่ผมบอกอย่างผมเคยเกือบเป็นคนที่นอนติดเตียงคนนั้น วันนั้นถ้าผมไม่ได้ wake up call เนี่ย ผมบอกได้เลยผมไม่ได้ยืนตรงนี้แน่ๆจะบอกทุกคนนะครับวันนี้เรารอใครมาช่วยไม่ได้นะครับเราต้องช่วยชุมชนเราต้องช่วยสังคมด้วยความรู้วันนี้สังคมเราขาดเรื่องเดียวคือความรู้ครับแล้วทุกท่านทราบไหมครับว่าทำไมวันนี้โรงพยาบาลถึงไม่รักษาที่ต้นตอ ทำไมถึงจ่ายยาเบาหวานไปตลอดชีวิตแล้วคอยเช็คค่าไตว่าค่าไตขึ้นหรือยังนะครับ อี จี เอฟ อาร์ ต่ำหรือยังหรือค่าตับเป็นอย่างไร ทำไมเขาถึงปล่อยให้วงจรเหล่านี้เกิดขึ้นครับ มีใครทราบไหมครับ ถูกต้องครับขอเสียงตบมือให้พี่นะครับ จริงๆมันไม่น่าเรื่องมันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงแต่ฟังแล้วผมรู้สึก ผมว่ามันไม่โอเคครับเพราะอะไรรู้ไหมครับคนที่ต้องจ่ายสตางค์ไปรักษาตัวคือใครครับเราหลายคนบอกครับเบิกได้ มีสวัสดิการคำถามครับเวลาไปฟอกไตมีใครมาฟอกแทนเราได้ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมเรียนครับทุกท่านพูดถูกครับมันคือธุรกิจโรงพยาบาล วันนี้บริษัทยาเขาต้องผลิตยาใช่ไหมครับเพื่อจะขายได้ระยะยาวและมีลูกค้าประจำแต่ในโลกความเป็นจริงครับบอกแล้วว่าวันนี้เราเป็นหนึ่งหลักฐานที่จะบอกทุกคนครับว่ายาไม่ใช่ไม่ดีครับแต่ยาเนี่ยทำหน้าที่เตือนสติเราให้ปรับพฤติกรรมให้รีบหากุญแจดอกที่จะมาไขคุณหมอออกมานะครับดังนั้นวันนี้ข้อมูลที่ผมจะให้ทุกท่านดูเนี่ย มันคือข้อมูลที่ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับชาวตะวันออกโดยเฉพาะนะครับแน่นอนครับภาพนี้หลายคนถามผมว่า วันนี้เราจะลดอัตราการเสียชีวิตจากเบาหวานความดันหัวใจมาดันความดันเนี่ยไม่ใช่มาดันนะฮะความดันได้อย่างไร มันจะมีโอกาสไหมที่โรคเหล่านี้จะหมดไป ผมบอกได้เลยนะครับทุกท่านดูนะครับถ้าวันนี้อาหารแสนอร่อย กังวลเครียดพักผ่อนไม่พอจากเศรษฐกิจ หรือว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะหมดจากโลกนี้ไหมครับ ไม่มีทางครับทุกคนอยู่ตรงนี้และนี่คือต้นเหตุนะครับสิ่งแรกของการเกิดเบาหวานหัวใจมะเร็งความดัน ประชากรไทยที่ทราบไหมครับสุภาพสตรีทุกท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมผู้หญิงไทยเป็นเนื้องอกในมดลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกปกติอ๋อเธอก็เป็นฉันก็เป็นโอเคแปลว่าปกติแต่จริงๆแล้วไม่ปกติเพราะมันจะนำพาไปสู่มะเร็งปากมดลูกครับมันจะมีผู้หญิงปวดประจำเดือนเห็นไหมครับสุดท้ายไปทำเขาเรียกอุลตราซาวด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากนี่ครับ ดังนั้นวันนี้เรานึกภาพถ้าทุกท่านมีกุญแจ ไขปัญหาเรื่องนี้สำหรับที่คนเป็นแล้วและลูกหลานเราที่กำลังจะเกิดขึ้นมาน้อยมากตอนนี้คนไม่ค่อยเกิดแล้วสังเกตไหมครับต่อไปรุ่นพวกเราเนี่ยนะครับจะต้องอยู่กันยาวๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินครับเราต้องมีสุขภาพที่ดี เรามาดูต่อครับ นี่ครับสิ่งที่เรียกว่าโลกที่มันเปลี่ยนแปลงวันนี้ท่านสังเกตไหมครับเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เวลาซื้อของเป็นไงครับสั่งจากออนไลน์ถูกไหมครับผมอยากให้ท่านดูนี่ครับ วันนี้การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ท่านเคยได้ยินคำว่า Wellness Tourism ไหมครับ สมัยก่อนมาพัทยาเขาต้องการมาอาหารมากินอาหารอร่อยแต่วันนี้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนแล้วครับเขาต้องการมาเที่ยวด้วยมีสุขภาพดีกลับบ้านด้วย เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญครับถ้าวันนี้เรารู้ demand ของตลาดว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ต้องการมาแค่พักโรงแรมมาดูทะเลสวยๆหรือมากินอาหารอร่อยอย่างอย่างครัวคุณแม่แบบนี้แต่เขาต้องการเอากุญแจกลับบ้านไปด้วยถ้าวันนี้เราสามารถเตรียมกุญแจดอกนี้ได้แล้วสร้างความมั่งคั่งให้กับคนพัทยาคนในนาเกลือนี้พวกพี่ว่าดีไหมครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้อมูลเหล่านี้คืออะไรผมไม่ได้พูดเองนะครับวันนี้คุณหมอแอมท่านนี้นะครับเป็นเบอร์หนึ่งของโรงพยาบาลกรุงเทพแผนก บี เอ็ม เอส ที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับศาสตร์ของ Wellness ท่านพูดชัดเจนครับวันนี้นะครับ การท่องเที่ยวยุคใหม่คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจะเป็น megatrend คำว่า megatrend หมายถึงว่ามีเงินมหาศาลที่นักท่องเที่ยวยอมจ่ายเพราะอยากมาเมืองไทยครับอาหารอร่อยคุณหมอเก่งนะครับ เรามาดูครับคุณหมอท่านนี้คือใครครับหมอเสิร์ชครับ ผมไม่ได้เป็นญาติกับท่านครับแต่ว่าผมศึกษาแล้วก็ดูประวัติของท่านท่านนึกภาพนะครับวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลประหยัดงบประมาณแต่วันนี้ครับท่านควักเงิน สองหมื่นสามพัน ล้าน สร้างศูนย์ wellness ครับที่สวนลุม เพื่อที่จะจัดการต้นตอเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาต้องการดูแลสุขภาพในเชิงของ wellness แล้วลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราจะต้องการร่วม market share เหล่านี้เป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับแต่วันนี้ผมจะบอกทุกคนครับว่าในโรงแรมพัทยาทุกที่นับจากนี้ไป ผมจะเสกให้ศูนย์ wellness ไปอยู่ที่โรงแรมทุกที่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ท่านดูนะครับข้อมูลเห็นไหมครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพใช้จ่ายมากขึ้นถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้สังเกตไหมครับเราคิดจะทำอะไรครับร้านอาหาร เราคิดจะทำเกสต์เฮาส์ เราคิดจะทำการท่องเที่ยว แล้วเราก็แข่งขันกันแต่กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวครับ เตรียมเงินไว้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาท่องเที่ยวและอยากมีสุขภาพดีกลับบ้าน แต่ทำได้แค่อะไรครับเปิดสปาเปิดอโรมา ถูกไหมครับแล้วก็ศูนย์ฟิตเนส ลองนึกภาพตามผมถ้าวันนี้ทุกท่านสามารถทำให้นักท่องเที่ยวรู้ว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายคุณจะได้ผลเลือดดีๆกลับบ้าน คุณมาเมืองไทยด้วยเบาหวานกลับไปคุณทิ้งเบาหวานไว้ที่ประเทศไทย คุณมาด้วยความดันสูงคุณกลับประเทศไปความดันคุณปกติ คุณมาด้วยอายุห้าสิบกลับไปประเทศเหลืออายุสี่สิบห้า ท่านคิดว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเมืองพัทยาแล้วเขาได้อย่างนี้กลับไปบ้านเขาจะมีความสุขไหมครับเขาจะสามารถที่จะจ่ายเงิน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเต็มใจไหมครับแล้วถ้าเงินเหล่านั้นสามารถทำให้ลูกหลานเราชาวนาเกลือชาวพัทยาได้มีกำไรหรือได้มีรายได้เพิ่มขึ้นครัวละแสนสองแสนสามแสนทุกท่านว่าถ้าได้แบบนี้ดีไหมครับดังนั้นเราไปดูกันต่อครับว่าเรื่องเหล่านี้มันคืออะไรผมไม่ได้พูดเอง วันนี้ครับ คุณยุทธศักดิ์นะครับท่านเป็นผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านพูดชัดเจนครับว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีนักท่องเที่ยวเห็นไหมครับแปดแสนสามหมื่นแปดเท่าไหร่แปดร้อยสามสิบล้าน ต้องการมาดูแลสุขภาพแล้ววันนี้นะครับเขาเริ่มนำร่องที่โรงแรมดุสิตธานี เขาให้โรงแรมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีศูนย์เวชไลไปสร้างศูนย์ wellness ที่โรงพยาบาลไม่โทษครับที่ดุสิตธานีเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาดูแลสุขภาพในเชิงของ wellness นั่นหมายความว่าไม่ใช้ยา แต่ใช้หลักการเดียวกับที่น้องต่อกับพี่เป๋าก็คือไปเปิดสวิตช์ทำให้ร่างกายเรากลับมาสมดุลแล้วดูนะครับมูลค่าต่อปี ไม่ใช่แค่นั้น วันนี้ทุกคนรู้ไหมครับว่า ตลาดของ wellness wellness เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ มีออกกำลังกาย มีเรื่องของฟิตเนสสปา แล้วอีกอันหนึ่งคือที่คุณหมอโบพูดทั้งหมดเลยคือทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องของการดื้ออินซูลิน กลับมาเป็นปกติ และมีผลเลือดปกติเหมือนน้องต่อเหมือนพี่แป๋ว